สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชฟชิวเชฟคิวเห็นยังเห็นยัง สวัสดีครับ พอดี วันนี้เรา มีโอมากาเสะ นะครับ เชฟคิวก็จะทำให้ป๋ากับหน่อยทานนะ นี่ ดูดินะหน่อยเป็นไง นะเป็นเนื้อวัวนะครับ มีตับมีผ้าขี้ริ้ว3อย่าง ตอนนี้ก็ได้ต้ม น้ำซุปแล้ว นะ เราจะมาทำ น้ำจิ้ม โอมากาเสะของเราก่อน นะครับ ทีนี้ก็ เป็นสูตรทำน้ำจิ้มนะครับ เชฟจิวก็จะทำน้ำจิ้ม
นี่นะครับ
พริก
สอง
ป่นนะใส่อีกใส่อีกใส่อีกเลยจะได้เผ็ดๆแซ่บๆ
แล้วแต่ลูกค้านะ
แล้วก็
อีกถ้วยหนึ่งเรามีลูกค้าสองท่าน
โอเค
โอเคไหม
ทำ2ถ้วยนะ
อ่า
ก็
ของแซ่บ
ชูรส โอเค
น้ำจิ้ม
ข้าวคั่ว สบายสบาย นั่นแหละทีนี้ก็เอาดีวัวแท้ นะเราดอง น้ำปลาใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เป็นดีวัวแท้ๆเลย นะครับ นั่นแหละ
ได้ไหม
พอแล้วจะ ส่วนถ้วยนี่2อัน ป๋าชอบขมๆหน่อย โอเค
น้ำปลา
น้ำปลาใส่เข้าไปน้ำปลาใส่เข้าไป นี่นะครับเป็นสูตรน้ำจิ้ม แล้วก็ จะมีน้ำซุปนะ น้ำซุปเดี๋ยวป๋าใส่เลยโอเค นั่นแหละ
โอเค
หน่อยนิดนึงนิดนึง นั่นแหละ ทีนี้ก็โรย ถูกต้องจบไปแล้วนะครับ
สำหรับคอร์สแรก
เป็น เมนูแรก
ก็อันแรกอยากจะเป็นนำเสนอเป็นเนื้อนะครับผม
เนื้อโอมากาเสะ หั่นเนื้อ
นี่นะครับ
โอเค
โอเค นี่นะครับ
แล้วทำไงต่อ เอา วางโอ้ยสวยงาม สวยงามสวยงาม
เหมือนซูชิไงครับ ทีนี้เราก็จะทำการเรินนะครับผม
เบอร์เลยใช่ไหม โดยใช้
หัวแก๊สกระป๋อง
โอเค
ต้องใช้ไฟเบาๆนะครับ โอเค แค่นี้พอเดี๋ยวมันจะไม่สดนะ
โอเคได้เลยแล้วแต่เชฟตามใจเชฟเลย
ไม่เผื่อแบบ
โอเค
บางท่านไม่ทานสดไง
แล้วไงต่อ
ทีนี้เราก็จะทำการวางไว้บนเขียงไม้นะครับของลูกค้าทุกท่าน
อืม อืม
นี่แต้มด้วยต้นหอมอีกนิดนึงดับกลิ่นข้าวไปเบาๆนะครับแล้วก็รับประทานกับน้ำจิ้มที่เสิร์ฟให้คอร์สแรกนะครับผม นี่ อันนี้ให้ไหม
โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอเค
ก็ ทำเมนูที่หนึ่งใช่ไหม นี่ไงเมนูที่หนึ่งก็ราดอย่างนี้ก่อน นะราดก่อน ทีนี้เราก็ ใช่ไหม น้ำจิ้มเนี่ยจะขมดี หอมข้าวคั่ว ได้เมนูนี้ได้
อืม
เนื้อก็นุ่ม โอเค เป็นไง โอเค <laughs> เต็มคำเลย <laughs> โอมากาเสะ คำแรกคำต่อไป
ต่อไปนี้จะเป็นตับครับผม
ตับใช่ไหม เดี๋ยวตับเราไม่ต้องเบือนเราใช้จุ่มดีไหม ใช้จุ่ม
ได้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 
นิดนึงอะไรเงี้ยเนี่ย อ้าวดู ตับจุ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
พอวางลง
แปะตรงนี้เลยนะครับ
นั่น
อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ
โอเคโอ้โหคำเบิ่มเลย สุดยอดสุดยอด
แล้วเราก็จะเสิร์ฟให้เป็นจานนะครับ
เมนูที่สองมาแล้วเมนูที่สองมาแล้ว
<laughs>
เมนูที่สองมาแล้ว
นี่
ซูชิตับ ก็เหมือนเดิม มีสะระแหน่ด้วยนะ เดี๋ยวตามหลังไป อันนี้ตับแบบ สุกประมาณ 60%
อือฮึ ตัวนี้จะเน้นความสดหวานของตับนะ
จะถึง9 คำแล้วเนี่ย
<laughs>
อิ่ม ได้ เมนูที่3เราจะลวกนี่ใช่ไหมใช้ สาหร่าย
ใช่ครับ เบาๆเบาๆเมนูช่วงนี้จะต้องเว้นข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวเนื้อจุ่มนะครับกับตัวใบผักแพรวนี่นะ มา ตัวส่วนเนื้อก็จะมีผ้าขี้ริ้วนะครับเนี่ยเขาที่เขาเรียกกันนะครับ กับ เนื้ออีกนิดนึง
เป็นเนื้อจุ่ม
มา นี่นะครับแล้วก็ เสิร์ฟเลยทันทีนะครับจะทานคล้ายๆกับเมี่ยงนะครับโดยการ พับจากตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็เข้าปากได้เลย
นี่ไง ใช่ไหม
ถูกต้อง
เราต้องพับ
ใช่
อย่างนี้
อือฮึ
นี่นะครับพับอย่างนี้ พับเสร็จใช่ไหม นี่ เมนูนี้ก็จะได้กิน เป็นสาหร่าย นะ แล้วก็มีมิ้นท์ด้วยเขาเรียกมิ้นท์นะ
อืมสะระแหน่
สะระแหน่นะ
อืม
ก็เข้ากันได้ดีกับ น้ำจิ้มที่มีข้าวคั่ว โอมากาเสะอีสานโอเค เมนูที่
เท่าไหร่ละ ตอนแรกเนื้อ
สี่แล้วมั้ง
ตับแล้วก็สาหร่าย โอเค ตอนนี้เนี่ยเราจะทำเป็น เนื้อกับตับนะครับจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเมี่ยงผ้าคีริ้ว นั่นเองนะครับ นี่ ใช้ได้นะ โอเค ต่อไปจะเป็น ตับ ปึ๊บ
หั่นตับ
เล็กๆพอ
นั่นแหละ โอเคโอเค
อันนี้
ผ้าคีริ้ว
ผ้าคีริ้ว
ผ้า ขี้ริ้ว
นี่นะ
คือ ที่ขาวๆนะ เขาจะใช้สารกัด ป๋าไม่เอา
ไม่ชอบกินด้วยนะ
คือเอาดำๆนี่แหละ มันจะได้เป็นธรรมชาตินะ
อันนี้คือ original เขา
ใช่ใช่
โอเค นี่ครับ
เมนู นะ นั่นแหละ
นี่
ผ้าขี้ริ้วพันตับเขาบอก <laughs> โอ้โห
<laughs>
เมนูนี้ก็เป็น ผ้าขี้ริ้วพันตับนะจะมีตับอยู่ข้างในมีเนื้อด้วย นี่ก็ต้องอย่างนี้ ตรงๆไม่ต้องอ้อม ดีวัวแท้ หวาน หวานมาก นะสำหรับผมนะ แต่ คุณไม่รู้จะขมป่ะ <laughs> ดีวัวหวานถ้าของแท้นะแต่ถ้าเป็นพวกดีขวดดีอะไรก็ ความหวานมัน texture มันไม่ได้ นะ นี่ก็ ไปซื้อมา เขาจ้างขายที่ร้านเนื้อเนี่ย ขีดละ40 บาท เราก็จะเอามาดองน้ำปลา ดองน้ำปลาเข้าไปแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เวลาจะเอามาใส่ก็ ค่อยออกมา ต่อไปจะเป็นเมนูอะไร เมนูอะไร
ต่อไปนะครับจะเป็นเมนู เนื้อกับตับ นะครับซูชิเนื้อกับตับนะครับมันจะเป็น
อ๋อเนื้อกับตับ
two-tone มี2อย่าง เราก็จะ burn อย่างเดียวนะครับ โอเค เรียบร้อย
มาแล้วนะ สำหรับเมนูนี้ เราก็ทำจิ้มขมเหมือนเดิม นี่ คือคนอีสาน เขาทานข้าวเหนียวกับซอยจุ มันก็เลย เข้ากันนะ <laughs> นะก็มันกินข้าวเหนียว กับซอยจุน้ำจิ้มขมๆอย่างเงี้ยก็จะมีผักตามบ้าง อะไรอย่างเงี้ยก็ โอเค ต่อไปช่วงนี้ได้นำเสนอแล้วจะลวก ก็ได้น้ำซุปอย่างร้อนแล้ว ต่อไปก็จะเปลี่ยนจาก โอมากาเสะนะ เป็นบุฟเฟ่ <laughs> ซอยจุ นะครับซอยจุคาน ซอยจุเนี่ยมันเป็นภาษาอีสาน ใช้ข้าวเหนียวนี่แหละ ที่บ้านผมอะ จะเป็นประมาณนี้ ที่จริงก็ต้องอย่างนี้เลยเนี่ย ต้องหยิบอย่างนี้เลย จิ้ม จุจุจุนะ พริก กระเทียม ข้าวเหนียว
เนี่ย
เชฟใช่ไหม เชฟ เอาลุยโอมากาเสะ
อันเนี้ยให้ป๋าพาชิม
ปลาละ
ใช่ คำสุดท้ายแถมฟรีโบนัสออเดิร์ฟออเดิร์ฟหลังทานเสร็จ <laughs> ออเดิร์ฟมาสั้นนะ เรียกน้ำย่อยหลังทานเสร็จ
นะโอเคทานได้ชมแล้ว คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่คนยัง <laughs> ต้องทานต่ออีก <laughs> นะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe ป๋าพาชิมด้วยสวัสดีครับ